คลิปนี้ส่งมาจากทางบ้านนะครับ จากสวนพี่โชคชัยอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับนำเอาปั้มหอยโข่งโซลาร์เซลล์ขนาด 2 นิ้ว ไปใช้ส่งน้ำเข้าบ่อเลี้ยงปลาดุกจำนวน 800 ตัว แล้วก็ทำสวนกล้วยด้วยครับ เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
เป็นโซล่าเซลล์2นิ้ว2แรงนะครับ ใช้แผง4แผง เดี๋ยวลองดูความแรงนะครับ ความแรงมากครับ อันนี้ก็จะสูบเข้าบ่อนี้เลี้ยงปลาดุก800ตัว ส่วนทางโน้นก็จะ ต่อใส่ ปลากล้วย ก็จะเดินท่อ2นิ้วไปแล้วก็แยกด้วยท่อ PE แยกเป็นสายเป็นสายไป